เสร็จแล้วนะครับ เมนูของเรา เมนูนี้ ได้แต่ใดมานะครับ
โอ้ฮอนฮอนฮอน
แซ่บป่ะ จัด
แซ่บครับแซ่บครับ ตรงนี้ครับ
เค็มๆหน่อยๆ
อืมพอดีเนาะพอดีไม่ไม่สุกมากเนาะ
เดี๋ยวลองลองจิ้มครับ
เอาเป็นบ่าวเท้าวันนี้จ่าอาร์ตเป็นบ่าวเท้านะครับ จิ้มจิ้มอ่ะ
จิ้มเด็ดอีกแล้ว
ขอภาพนิ่งขอภาพนิ่งยัดช็อต อืม
อื้อหือ
อืม จวดเหรอ จิ้มไหม พอดี มานะครับกินข้าวด้วยกันนะครับ
เนี่ยซีฟู้ดมา
ย่างกุ้ง กุนเชียงไก่ย่างนะครับของหวานนะครับ หากินข้าวด้วยกันนะครับกับจ่าอาร์ตแล้วน้องปาล์มนะครับ
ครบครับพี่น้อง
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตทานข้าวก่อนนะครับ สวัสดีครับ